ชาดาเผยคนขับรถบัสกระโดดหนีหลังเกิดไฟไหม้เหตุรถล็อกเชื่อว่ายังรอด ชาดาเผยคนขับรถบัสกระโดดหนีหลังเกิดไฟไหม้เหตุรถล็อกเชื่อว่ายังรอด ส่งเจ้าหน้าที่เยียวยาจิตใจ ใครปลอดภัยเตรียมส่งกลับอุทัย จากกรณีเกิดเหตุรถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพญา จังหวัดอุทัยธานีไฟลุกไหม้ มีผู้เสียชีวิตกว่า สิบ ราย เหตุเกิดที่หน้าเซียร์รังสิต ถนนวิภาวดีรังสิต หน้าอนุสรณ์สถาน เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสิบเจ็ด นายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี พรรคภูมิใจไทย เปิดเผยว่า จากการพูดคุยพบว่านักเรียนที่บาดเจ็บสาหัส สาม คน มี หนึ่ง คนที่ผู้ปกครองเดินทางมา ส่วนอีก สอง คนกำลังตามหาผู้ปกครอง โดยจะเป็นการพาผู้ปกครองมาโรงพยาบาลเพื่อเฝ้าไข้ ส่วนผู้ที่ปลอดภัยแล้วจะส่งกลับจังหวัดอุทัยธานี โดยพบว่าเด็กมีอาการตกใจ แต่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเด็กอยู่ตลอด เพื่อช่วยเยียวยาสภาพจิตใจ ส่วนผู้ใหญ่ สาม คนที่เสียชีวิตเป็นครู สอง คน และเป็นครูฝึกสอน หนึ่ง คน จำนวนที่แน่นอนขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ สำหรับที่มีกระแสข่าวว่าเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลราชวิถี ตรวจสอบแล้วว่าไม่จริง เบื้องต้นผู้บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตทั้งหมด และหลังจากนี้จะมีการส่งตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดไปยังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งมีความพร้อมเรื่องเครื่องมือ เพียงแต่ขณะนี้ต้องรอระบายรถให้ได้ก่อน เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เมื่อถามว่าเบื้องต้นคนขับรอดชีวิตหรือไม่ นายชาดาระบุว่าน่าจะรอด เมื่อถามต่อว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเป็นหลัก ไม่น่าเกี่ยวข้องกับสภาพรถใช่หรือไม่ นายชาดากล่าวว่าไม่ใช่ แต่เขาว่ารถมันล็อก คนขับโดดหนีไป และคาดว่าคนขับน่าจะหายไปแล้วตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้